ครับสวัสดีครับ วันนี้พามาชมไก่เล็กนะครับ ที่กำลังขึ้นมาใหม่นะครับ เหมาะกับการ เอาไปเลี้ยง หรือเอาไปปล่อยนะครับ ไปปล่อยหลังบ้านนะครับ สวนที่สวนหลังบ้าน ไว้ดูความสวยงามของพวกเขานะครับ โตมาสีสัน ไก่พวกนี้นะครับ เป็นไก่เหมือนตัวเมียนะครับนี่ฮะเป็นไก่เหมือนตัวเมียตัวนี้ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ออก ตัวนี้เป็นตัวผู้แน่นอน เพราะว่าผมสังเกตที่หงอนมันนะครับหงอนจะใหญ่นะครับ ขนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนขนตัวเมีย เนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันครับตัวผู้แต่ว่าขนมันจะสั้นๆ เป็นตัวเมียนะครับ สังเกตที่หงอนนะครับจะใหญ่ ถ้าเป็นตัวผู้หงอนจะใหญ่เนาะ ส่วนตัวเมียก็หงอนจะไม่ใหญ่นะครับ อย่างตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ก็จะมีตัวผู้อยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ ถ้า มีสวนหลังบ้านหรืออะไรนะครับ ก็เอาไปเลี้ยงนะครับ เอาไป ให้เขาอยู่หลังบ้านไว้ โตขึ้นก็จะได้ดูความสวยงามนะครับ ไก่พวกนี้โอ้โหนี่ตัวนี้ตัวเมียสวยสวยเลยครับนี่ สีออก สวยครับตัวนี้ นี่ฮะ สีออกนวลนวลนวลยังไงไม่รู้นะครับ แปลกๆดีนะฮะนี่ฮะตัวนี้มาได้ไง ส่วนตัวนี้ออกแดงๆเลยนะครับ น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ ถ้าดูไม่ผิดนะครับ ก็ โอเคครับ ถ้ามีที่ เลี้ยงนะครับ ก็ ทักทาย inbox ใต้คอมเมนต์นะครับ สอบถามผมเข้ามาได้นะครับ โอ้โหตัวนี้ เท้าก็จะแปลกๆครับ เกล็ดสวยนะครับ ตัวนี้ไก่อายุประมาณ3 เดือนนะครับ3 เดือนก็700นะครับ <laughs> มาเอาไปได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ พวกนี้ก็จะเป็นอีกชุด <coughs> เดี๋ยวค่อยลง